สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำปักเอ่อปักแรกของเดือนเมษายนนะะขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยจ้ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใบแรกค่ะ King ถือดาบค่ะ โอ้ King of Swords คือ ทัศนคติของ King ถือดาบเนี่ยนะ ใช่เขารักใครรักจริงนะ แต่ความคิดของเขาจะขุ่นมัวไปด้วย ความสัมพันธ์ที่ถ้าเกิดว่าเขาเคยเจ็บมาก่อนอ่ะ เขาจะมีภาวะที่ว่า เขาก็จะ ไม่ลืมเรื่องเจ็บปวดง่ายๆ เขายังจำสิ่งนั้นและเก็บมาโปรเทคตัวเอง ภาวะของคุณเป็นเช่นนี้ค่ะ เป็นภาวะที่เจ็บ เคยเจ็บ เคยรู้สึกแย่ นะคะ หรือคุณมีภาวะที่เหมือน ถ้าจะกลับมารักใครได้อีกที ฉันจะต้องใช้แรงศรัทธาเอามากๆ กับการที่จะไว้ใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ และ ถ้าฉันอยากจะกลับมารักใครมากๆ มันต้องมีเหตุผลที่ดีจริงๆในการ support ให้ฉันกลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะคะ แนวโน้มที่จะเกิด เออไม่ใช่สิ สถานการณ์ของคุณก่อน ขอดูหน่อย ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ คุณมีภาวะระหองระแหง กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาปกปิดปิดบังความลับอะไรบางอย่าง คุณตามจนเหนื่อย ช่วงนี้คุณมีภาวะของปัญหาระหองระแหงกับเขาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ปิดบังอะไรซ่อนเร้นคุณอยู่ คุณตามจนเหนื่อย คุณตามที่อยากจะรับรู้ความรู้สึกอยากรู้ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณแน่ เขาจะเอายังไงกับคุณแน่ เขาไม่ยอมไปไหนจากคุณสักที แล้วเขามีวิธีการในการขังคุณให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ทำไมถึงยังไปไม่ได้จากเขาเนี่ยดูสิ เห็นไหม เออ แปดดาบ คุณเองก็ต้องอดทนพยายามค่ะ แล้วก็มีในบางท่านบางคนชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ คุณลงทุนไปมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เนี่ย คุณลงทุนไปมาก มันเลยทำให้คุณไม่รู้จะถอนตัวขึ้น คุณจะทำยังไงให้มันถอนตัวขึ้น คือตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาเองก็มีวิธีในการที่ทำให้คุณมีความสุขอะ เขาเองมีวิธีในการที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ก็มีความทุกข์ไปในเวลาเดียวกันดูดิ เนี่ย บางทีเขามาก็เป็นใจดีเลยค่ะ นี่โปรยเหรียญให้กับเราเลย นะคะ แต่เวลาทีเวลามาทีก็ เงียบใสโดยไม่มีเหตุผลอะไรให้กับเรา คุณเองต้องอดทนทรมานกับความสัมพันธ์ตรงนี้ไพ่สิบดาบ เห็นไหมโดนดาบแทงแล้วแทงอีกนะคะ แทงซ้ำแทงซากกับความสัมพันธ์ตรงนี้ อือฮึ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์รักซ้อนด้วยนะ แล้วเขาเองอ่ะ เหมือนคุณก็อยู่ในภาวะที่แบบโอเค ฉันเข้าใจกับมันในจุดหนึ่งแล้ว แต่ฉันขอแค่ ให้คุณบอกอะไรฉันชัดเจนหน่อย ฉันจะได้รู้ว่าวางตัวว่าฉันจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ดีนะคะ อืม มันมีหลายเหตุผลหลายประการที่คุณต้องการอยากให้เขาพูดออกมาบางอย่างเพื่อปลดปล่อยคุณหน่อย นะคะ กับบางคำถามที่คุณอยากรู้ คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองด้วย ว่าต้องเอาอยัางไงต่อไปนะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนคนนี้ ไพ่สามถ้วยค่ะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้ค่ะ เดี๋ยว Chariot อีก มันให้คุณกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนคนนี้ ยังต้องการความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆ เขาเองยังไม่รู้ว่าตัวเองจะอยากจะลงเอยกับใคร ชัดเจนกับใคร คือเขาต้องการต้องการมากกว่านี้ ต้องการอะไรที่ดีกว่านี้ ต้องการอยากเปรียบเทียบดูว่าอะไรดีกว่าคุณ นะ อันนี้ในบางคนบางท่านนะ อืม แต่สถานการณ์โดยทั่วไปเขาคิดยังไงกับคุณคะเขามองว่าคุณเป็น The World เลยนะไพ่ The World เนี่ยนะคะเขาอ่าบางท่านคือชาวต่างชาติหรือคนไกล เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือน The World อ่ะ อันนี้แป้งไม่วิสัยทัศน์ของหมอในการแปลไพ่รวมกันทั้งหมดนะคะ Four of Cups ด้วยแล้วก็ Chariot ด้วย The World เป็นเหมือนคำว่าแผ่นดินเหมือนกันนะ เขามองว่าคุณมีความรู้สึกที่เมื่อไหร่ที่เขาอยู่ใกล้คุณ มันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนสิ่งที่พึ่งพิงให้กับเขาได้ อืมนะคะ พึ่งพิงให้กับเขาได้อย่างที่บอกชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์บางท่านบางคนคุณลงทุนอะไรบางอย่างไปเยอะกับเขานะคะ ตอนนี้แต่สิ่งที่คุณลงทุนไป มันทำให้ตัวเขาเองก็เหมือนกับ ขาดคุณไม่ได้เหมือนกัน กับการที่แบบเอาจากคุณให้คุณไปจากเขาไม่ได้ด้วยการที่คุณมีสิ่งสิ่งนี้แหละ ให้กับเขาได้ นะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน บางทีเขาก็ คือเขาเหมือนกับบางครั้งก็มี passion ให้กับคุณ บางทีก็ไม่มี passion ให้กับคุณ เขาอยู่ในภาวะของการยังไม่รู้ใจตัวเองว่าต้องทำยังไง มีภาวะรักซ้อนเกิดขึ้น แต่เขายินดีที่อยากจะไปต่อกับคุณเรื่อยๆนะ อืม เขายังอยากไปต่อนะ ถ้าอยู่อยู่ในภาวะที่อยู่ๆเขาจะติดจะเงียบไป เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวก็กลับมาเองนะคะ เขาเขาเองเดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาของเขาเอง แต่เขาจะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่ จะมาจะไปอ่ะ เดี๋ยวจัดการเองไม่บอกล่วงหน้า นะคะ อืม ไปไม่ลามาไม่ไหว้อะไรเงี้ย <laughs> เป็นลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่า เออ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ โอ้ The Tower จริงด้วย โอเคค่ะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ จะเกิดเรื่อง เกิดเรื่องขึ้นมาแบบกระทันหันตูม นี่ดูสิ นี่ ฟ้าผ่า ตึก Tower ดัง เปรี้ยงเลย ขอขยาย Tower ใบหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น Justice มันท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็อีกสักใบ King of Pentacles โอเค จะเกิดเรื่องขึ้นมาแบบกระทันหันมากเลย กรณีแรกค่ะ เขามีเกณฑ์เขาไปทำเรื่องวุ่นวาย เขาไปทำเรื่องเอาไว้ ต้องทำให้คุณต้องเดือดร้อนเรื่องการเงิน ต้องไปช่วยเหลือเขา นะคะ เขามีปัญหาอะไรบางอย่างเรื่องงานเรื่องเงิน เนี่ยแหละค่ะ เกิดขึ้นปกทันหันดังเปรี้ยงเลยนะคะ ฟ้าผ่า tower ตึกถล่มเลย แล้วคุณเองจะต้องเข้าไปดูแลเขา บางคนบางท่านมีปัญหาเรื่องคดีความด้วยนะคะ เขาเองมีปัญหาเรื่องคดีความ เรื่องการเงินอะไรบางอย่างเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ขอพูดนิดนึงนะ บางท่าน บางท่านบางคนเขาทำ เขาไปทำอะไรผิดๆเอาไว้เทาๆอ่ะ มันจะเกิดเหตุแบบนั้นนะคะ แล้วคุณเองนี่แหละจะเป็นคนที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขา แล้วในระหว่างนี้เขาจะทำตัวน่ารัก เป็นลูกแมวเชื่องเชื่อง นะคะ ยอมคุณทุกอย่างเลย เนี่ยดูสิ เนี่ยสองถ้วยมาเลยเห็นไหม ยอมคุณทุกอย่าง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้เลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันแป้งว่าภาวะอาการของคุณเนี่ย คุณเครียด เพราะคุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับเขา แต่ในขณะเดียวกัน สถานะตำแหน่งเขาเป็นสี่เหรียญ เออ นะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญ นะคะ อืม สาม สอง แล้วก็สาม นะคะ เหตุการณ์เชื่อมโยง เนี่ย เห็นไหม สเต็ปในการวางไพ่อะนะ เดี๋ยวถ้าเปิดสอนเดี๋ยวบอกที เนี่ยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าคนคนนี้ยังมีภาวะที่เขายังรักตัวเองอยู่นะ ถ้าคุณจะช่วยเหลืออะไรเขาคุณจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างด้วยนะ ในการที่พูดคุยกับเขานะคะ อ่า รักแท้ รักใคร เรามอบรักแท้ให้ใครอ่ะ มอบ มอบให้ได้ ไม่ผิด แต่เราก็ต้องมอบด้วยว่า แต่ความรักแท้ที่ แต่ความรักที่มันแท้จริง จริงแท้แน่นอนของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คือการที่เราต้องเป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกัน หมอพูดคำนี้เสมอเลย นะคะ อืม อ่ะ การงานค่ะของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ Hierophant บางท่านคุณเอ่อ อ่ะ Seven of Swords นี่ไง แปลว่าในบางท่านบางคนกับคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ คุณไปทำงานร่วมกันหรือเปล่า คุณมีงานมีการร่วมกัน แล้วคนคนนี้ทำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณในเรื่องการงานหรือเปล่า ต้องระวังให้ดี ทำให้มันรอบคอบนะคะ เพราะคุณเองจะต้องมีส่วนในการไปช่วยเขาแก้ปัญหาด้วย นะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ ส่วนเรื่องการงานของคุณนะคะ เอ่อ ระวังปัญหาจากคนอื่นนะคะ ที่เขาทำเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ดีเอาไว้ แอบทำอะไรลับหลังเอาไว้ แล้วจะมาเดือดร้อนถึงคุณ ทำให้คุณจะต้องเข้าไปจัดการปัญหาเหล่านี้นะคะ อืม ในทุกงานเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าจะเป็นงานบริษัทอะไรต่างๆนะคะ แต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่า Hierophant ความจริงทุกอย่างจะปรากฏ คือเหมือนกับประมาณว่า จะมีผู้ใหญ่คอยเมตตาเรา เข้าใจเราว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ผิด แต่ไพ่ Hierophant เนี่ยตามประวัติแล้วอ่ะ เขาดันไปรับผิด รับโทษแทนใครสักคนหนึ่ง นะคะ จนทำให้ตัวเองอ่ะจะต้องกลับมาเป็น เนี่ย เป็น Hierophant น่ะ พระสังฆราชคือการเสียสละนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน อืม แต่อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบก็ไม่ work แต่อัศวินถือดาบก็ยังดีนะ เพราะว่าเขาเป็นอัศวินที่นั่งบนหลังม้า คือเอาเป็นว่าปัญหาเรื่องการงานที่จะเกิดขึ้นตอนเนี้ย เนี่ยไพ่เจ็ดดาบก็มา เนี่ยมีใครทำอะไร ผิดผิดอ่ะ เห็นไหมล่ะ อ่ะให้ดูไพ่ก่อน เห็นไหมดูหน้าตาเขาสิ เนี่ยนะคะ ไพ่เจ็ดดาบออกมาบอกว่าคุณจะมีทางออกกับการแก้ปัญหาในจุดนี้ นะคะ อืม จะวิ่งเต้นได้ได้ จะวิ่งเต้นได้สำเร็จ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อืม อืม อ่ะ ในเรื่องของคดีความอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ในบางท่านบางคนอะนะคะ คุณมีเกณฑ์จะวิ่งเต้นได้สำเร็จ แบบว่าหาความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ แต่ถ้าใครทำผิดจริงๆ ก็ต้องทุกอย่างเป็นไปโดยเป็นไปตาม กระบวนการของศาลและกฎหมายนะคะ อืม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ไม่ ไม่เขามาช่วยคุณ คุณก็ต้องมาช่วยเขานะจ๊ะ โอเค เรื่องการเงินค่ะ อ่ะ โอเค มาเรื่องการเงินละ เรื่องการเงินค่ะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ใช้เงินหรอกนะคะ งานเยอะต้องแก้ปัญหาเรื่องงาน คุณยังมีเงินมีอะไร ใช้อยู่ อันนี้นิดนึงค่ะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้คุณจะหาเงินได้ดี นะคะ อ่า คุณจะหาเงินได้ดีนะคะ เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ ขายบ้านก็ได้ ขายคอนโด ที่ดินเป็นนายหน้า ช่วงนี้จะหาเงินได้ จะมีเงินก้อนเข้ามาในอาชีพเหล่านี้ นะคะ โอเค อ่ะ มา มีเกณฑ์ที่เหตุการณ์ที่แป้งพูดขึ้นเนี่ย เป็นคนเก่าคนหนึ่งที่กลับมาทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ด้วยนะ อ่า อาจจะไม่ใช่คนปัจจุบันที่คุณกำลังวอแวร์กับเขาอยู่ แต่จะเป็นคนที่เป็นคนในอดีตที่กลับมา ทำเรื่องนี้ให้มัน มันเป็นเหตุการณ์ของคนในอดีตอะที่เขาทำให้กลับ เขาจะกลับมาในชีวิตคุณ แล้วมันจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ที่เล่าไป ในบางคนบางท่านนะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคนโสดหน่อยสิ คนโสดเป็นยังไงบ้าง The Fool ค่ะ โอ้ The Fool แน่นอนเลยว่าคุณจะไม่มีใครเข้ามาจริงจังเลยในช่วงนี้ แต่อาจจะมีเสน่ห์เนื้อหอมนะ มีคนเข้ามาคุยแวะเวียนขายขนมจีบบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่มันอยู่ที่พื้นดวงนะคะ บางคนก็คุณต้องดูด้วยแบบอุ้ยหมอทายอย่างนี้ว่าต้องมีแน่ๆเลย แต่เราเป็นคนโอ้ยเก็บตัวมากเลย อยู่บ้านไม่ไปไหนเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คุณอาจจะมีแค่ ภาวะในเรื่องของดวงก็คือ มีคนเข้ามากดไลค์ มีคนเข้ามาสนใจในรูปของคุณที่คุณลง ใน Facebook ใน Instagram ในออนไลน์ แค่นั้นนะคะ อย่างที่บอกว่านี่มันดวงทั่วไป มันอยู่ที่เลเวลของดวงคุณด้วยว่า มันจะมีคนเข้ามาสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อกับที่สถานะไม่ชัดเจนนะจ๊ะ คุณยังถูกวางตัวเป็นช้อยและมีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งเยอะอยู่ในเรื่องนี้นะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะได้เขาเราต้องนิ่งเอาไว้ก่อนนะคะเราต้องนิ่งไว้ก่อนคนที่ทำตัวมีคุณค่าที่สุดคนนั้นแหละที่จะเริ่มชนะใจเขาได้นะคะทีนี้มาดูกันเพราะคนคนนี้ชอบดูและชอบอะไรที่มัน challenge และท้าทายในเรื่องความสัมพันธ์นะคะทีนี้มาดูเรื่องคนมีคู่นิดนึงจ้ะเจ็ดถ้วยช่วงนี้ขุดเรื่องเก่าเรื่องอะไรกันเนาะพูดคุยกันมีปัญหาทะเลาะกัน The Moon เอ่อต้องการพื้นที่ส่วนตัวเออปัญหาที่พวกคุณหากันยังไม่ยังไม่ได้คำตอบนะคะปัญหาที่พวกคุณอยากหาคำตอบมันยังไม่ได้คำตอบแล้วก็เหมือนหาปัญหาใหม่ๆมาพูดคุยกันไปอีกไพ่บอกว่ามันเป็นจังหวะหาจังหวะในการคุยกันดีๆเช่นมาจากข้างนอกเลยร้อนร้อนมาเลยช่วงนี้หน้าร้อนร้อนมากเข้ามาปุ๊บจังหวะนี้แหละต้องคุยไม่ได้ <laughs> เราร้อนถูกไหมนั่งเย็นๆเปิดแอร์เย็นๆก่อนนะคะเอาง่ายๆไปหาจังหวะให้ตัวเองใจเย็นลงแล้วก็คุยกันนะคะอืมอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะแอดไลน์มานะนะนะคะข้างล่างก็มีลิงก์ให้กดในกล่อง description box นะคะทุกคนโอเคประมาณนี้ทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ